ฟังเสียงดีๆเราอาจจะเจอกล่อง ไอ้นั่นนั่งปั่นแล้ว เราปิ้นเหรอ เจอเหยื่อคนแรกซะด้วย มือถือจับคู่นาน ข้างบนมีคน เหมือนไอ้นี่ใช้โอ้ติดอะไรวะเหมือนไอ้นี่ใช้สปินเลยตอนแรกมันวิ่งฉีกไวมาก ผมเจอกล่องละ สบาย โอ้โหกูเห็น มันจะแก้คำสาปยังไงวะถ้าผมยืนเฝ้าทั้งกล่องทั้งคนอ่ะอันนี้ได้คอนเทนต์แล้วนะ ตัวมันเป่าไม่โหดขึ้นหรือยังตัวนี้หรอ น่าจะโหดขึ้นตั้งแต่นี่ป้ากล่องอ่ะ คือถ้าผมเฝ้ากล่องอย่างเงี้ย แล้วเฝ้าคนไปด้วยอ่ะ <laughs> อย่าหยิบนะครับจนกว่าจะมีคนมาหยิบนะมันคำสาปมันเต็มแล้วไม่ต้องหยิบ มันก็จะใจร้ายเกิน ทื่อหมด ใครวะ ได้กล่องแน่นอน บอกเลยว่าเหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อย ปั่นตรงนั้นสองคน โหเหยื่อว่ะไม่สนตีเลย ผมอยากหล่อแบบพี่ MARTIIE ต้องทำยังไง ต้องไปที่ โรงพยาบาลยันฮี เหมือนจานเจจานเจก็เคยไป ดึกๆมาอีกไหมหรอ อยากเล่นเกมอื่นน่ะ เจอกล่องอีกแล้วไอ้เหี้ย ไหนอะผมได้ยินเสียงช็อตช็อต โอ้โห กล่องอยู่ตรงนี้อีก ยังไง <laughs> อย่างอวย ไม่ไม่ไม่เก็บไม่เก็บเดี๋ยวมีคนมาเก็บเราค่อยแย่งนะครับ คำสาปเต็มอยู่แล้วไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องเก็บขึ้นมา มันปั่นไฟไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็โดนทิ่มแทง โดนแยง อ้าวแล้วยิวเพื่อน อุ๊ยเลย
Now you must come with me.
อยู่เพื่อนก็แทงหลังไม่ได้นะ
Now you must come with me.
ตำบ่อยมาก อะไร ทำบ่อยมาก ใครจะบีบกอง มันหยิบกล่องไปหรือยังยัง <laughs> มันเทิงว่ะ ตอนกลางคืนเล่นตัวเล่นเกมสร้างตัวทำมาหากิน เป็นวัยรุ่นสร้างตัว มันโดนโซ่มันโดนโซ่ยิงตลอดเวลานะมันมันจะปั่นไฟให้เสร็จยังไง ถ้ามันไม่มาช่วยเพื่อนกับไม่มาเอากล่องเนี่ย ในอนาคตอาจจะโดน nerf กล่องอาจจะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ
Now you must come with me.
มันจะมีคนวิ่งไปเก็บกล่องวะ ไม่ให้นะ เดี๋ยวแขวนก่อนแล้วค่อยเก็บ เราจะรู้ตำแหน่ง
I must be going now.
โหไม่ได้ปั่นเลยวะ เอาไม่เห็นแล้วหรอ เหลือคนสุดท้าย มันไม่ได้ปั่นเลย หรือว่าอยู่ในตู้ อยู่ในตู้ก็เลยไม่เห็น อยู่ในตู้บ้านใหญ่ ปั่นไฟไม่ได้สักเครื่องเดียว ยากนิดหน่อยครับ ถ้าเป็นอย่างนี้มัน ถ้าคนที่เล่นบ่อยๆ มันรู้ มันรู้จุด โอ้โห โทเทม ไอ้เชี่ยโทเทมอยู่ตรงนั้นเกิน โทเทมอยู่ในบ้าน เกินปุยมุย อันนี้วิ่งสวนอะ อย่าเข้าบ้านนะขอร้อง อ่าได้ ได้ ไอ้นี่มันวิ่งฉีกเหมือนเราก็กีบโล ลิ้นเปี้ยพูดไม่ทันแล้ว ตัวนี้ไฟผมจะได้ใช้ไหมอ่ะ ปรับระดับเสียงหูฟังก่อน เชี่ยมีคนเข้าไปเห็นมีคนเข้าไปเห็นโทเทม อันนี้แม่งขี้สวนมาก อืม ต้องเป็นคนยังไงถึงสวนทุกดอกวะ มันแบบ มันวิ่งสวนแบบเดินเนื้อไม่ได้บิงมันก็วิ่งเข้ามาให้ตีอย่างเงี้ย รอตีทีเดียวล้ม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แย่แย่แล้ว แย่แล้ว ผมต้องเอามันออกไปจากบ้านนี้ให้ได้เดี๋ยวมันเห็นโทเทมไฟไม่รู้มันเห็นแล้วหรือยังอ่ะ เอามันออกไปไกลๆก่อน เข้า snowman หรือเปล่า ส่วนกระแสทาราปลากระป๋อง ต้องเล่น Nurse ยังไงถึงจะเก่งเหมือนพี่ พี่ไม่ได้เล่น The Nurse เก่งนะ ถ้าอยากเล่น The Nurse เก่งต้องดูอีกช่องหนึ่ง ครบห้าช่วยพร้อมกันเลย โบโลอ่ะ สวัสดีครับฮานา ฮานายามะ โอ้โห ฟันสวยมาก <laughs> เข้าไปทำไม เข้าไปทำไม เนียนนะ ผมเห็นรอยเท้าอ่ะ วิ่งมาหรือวิ่งไปวะ มันเป็นแค่ basement นึกว่า ตอนแรกนึกว่าหลุม ไม่ใช่ มีโอกาสเกิด basement ที่บ้านใหญ่ เฮ้ย นอนจุก ทำไมเขาถึงไม่เห็นวะ ไม่ทำไมไม่ใช่ทำไมเขาถึงไม่ได้ยินถ้าเขาถ้าเขาคานลงมา แล้วเขามุ่งหน้าไปที่บ้านเล็ก เขาจะไม่เขาจะไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงเหรอ ไปไหนเนี่ย โธ่ มันไม่อยากโดนบีบคอ ไปฝั่งนี้เหรอ มีกาขึ้นขนาดนี้ไม่เห็นได้ยังไง เล่นเนื้อชอบบิงติดเหรอ ก็ต้องกดคลิกขวาให้ไกลกว่าเดิม กดคลิกขวาให้นานกว่าเดิมมันจะได้บิงไกลกว่าเดิม